สุนัขผู้กล้าหาญกับจระเข้ ในหมู่บ้านเล็กๆเงียบสงบที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแห่งหนึ่งมีสุนัขจรจัดตัวหนึ่งชื่อว่าโตโต้โตโต้เป็นสุนัขผอมบางและมีขนหยาบแห้งเขาใช้เวลาส่วนใหญ่เดินหาอาหารและที่พักพิงไปวันๆแม้เขาจะไม่แข็งแรงนักแต่เขาก็รวดเร็วและฉลาดสามารถเอาชีวิตรอดด้วยสัญชาตญาณของตัวเอง บ่ายวันหนึ่งที่อากาศร้อนอบอ้าวโตโต้เดินมาที่ริมฝั่งแม่น้ำเพื่อดื่มน้ำเขาไม่ได้สังเกตเห็นภัยเงียบที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ผิวน้ำที่ขุ่นมัว นั่นคือจระเข้ขนาดใหญ่ที่หิวโหยดวงตาของมันโผล่ขึ้นมาจากน้ำจ้องมองสุนัขด้วยสายตาที่เยือกเย็นและเต็มไปด้วยความดุร้าย โตโต้ก้มลงดื่มน้ำแต่ทันใดนั้นคลื่นน้ำแปลกๆทำให้เขาชะงักขณะนั้น เองจระเข้ก็พุ่งตัวออกมาด้วยความรวดเร็วฟันของมันขบกันห่างจากจมูกของโตโต้เพียงไม่กี่นิ้วโตโต้กระโดดถอยด้วยความตกใจและทันทีที่รู้ตัวว่าอยู่ในอันตรายเขาก็เริ่มวิ่งหนีจระเข้ไล่ตามขึ้นมาบนฝั่งด้วยความเร็วที่น่าประหลาดใจโตโต้จึงต้องวิ่งอย่างเต็มกำลัง พอดีชายคนหนึ่งชื่อว่าไข่ กำลังเดินผ่านมาและเห็นสุนัขตัวน้อยที่วิ่งหนีจระเข้ด้วยความตื่นตระหนกโดยไม่คิดลังเลไขว่คว้าไม้ยาวที่อยู่ใกล้ๆและรีบตรงไปยังจุดเกิดเหตุตะโกนเสียงดังเพื่อไล่จระเข้เฮ้ถอยไปเจ้าอสูรเขาตะโกนพลางโบกไม้ไปมาอย่างเต็มแรง จระเข้ชะงักไปเล็กน้อยมันประหลาดใจกับการปรากฏตัวของไข่จึงค่อยๆถอยกลับลงไปในน้ำดวงตาสีเหลืองของมันสะท้อนแสงวับวาบก่อนจะหายลับไปใต้น้ำโตโต้ที่เหนื่อยล้าจากการวิ่งหนีล้มตัวลงนอนหอบอยู่บนพื้นไข่คุกเข่าลงข้างๆสุนัขที่กำลังตัวสั่นลูบหัวเขาเบาๆแล้วพูดว่าไม่เป็นไรแล้วนะเจ้าเพื่อนน้อยเจ้าปลอดภัยแล้ว นับตั้งแต่นั้นโตโต้ก็ตามติดไข่ไปทุกที่เขาทั้งสองกลายเป็นเพื่อนที่แยกจากกันไม่ได้และโตโต้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารหรือที่พักอีกต่อไป และไม่ต้องเผชิญหน้ากับอันตรายตามลำพังอีกแล้วเพื่อนทั้งสองได้พบกันด้วยเหตุการณ์ ที่ไม่คาดคิด และพวกเขาก็ไม่เคยต้องอยู่ลำพังอีกเลย